ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับวันนี้อีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันกับคุณศรัณย์ทองธรรมชาติประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทย เรื่องของสินเชื่อเช่าซื้อนะครับซึ่งมีอัตราการเจริญเติบโต หรือว่าการขยายตัวถึงร้อยละหกเลยทีเดียวนะครับพูดคุยกันว่า เป็นผลบวกกับผู้บริโภคและภาคธุรกิจได้อย่างไรนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครโดยทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะบ้านหลังแรก ซึ่งจะหมดเขตในการยื่นขอสินเชื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับส่วนการอนุมัติและการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนปีนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะบ้านหลังแรกนะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ส่วนการอนุมัติและการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะบ้านหลังแรกซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับจะหมดเขตยื่นขอสินเชื่อไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคำถามคือ การจัดทำนิติกรรมสัญญาและก็การอนุมัติเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับไม่เกินวันที่เท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งมีให้ออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบออมสลากออมสินดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลรวมมูลค่าทั้งสิ้นหกสิบล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็นรางวัลพิเศษจำนวนสิบรางวัลนะครับรางวัลละสามล้านบาทแล้วก็รางวัลที่หนึ่งอีกมูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับสามารถออมผ่านธนาคารออมสินในทุกสาขาหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับหมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขตามที่กำหนดเอาไว้หากต้องการถอนก่อนที่จะก่อนที่สลากจะหมดอายุมากกว่าหกเดือนเนี่ยนะครับจะต้องหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดเอาไว้นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสครับเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดมั่งมีทวีโชคนะครับมีจำนวนที่เปิดให้ออมทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านหน่วยด้วยกันในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทในวงเงินรวมรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนล้านบาทนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนทางเลือกในการออมที่ไม่ต้องเสียภาษีแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเงินรางวัลโดยจะแบ่งการ รับฝากออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงที่หนึ่ง สำหรับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคกับธกสนะครับจะเปิดรับฝากระหว่างวันที่สามกรกฎาคมถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีนี้ส่วนช่วงที่สองจะเป็นวันที่สิบสองกรกฎาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ สามสิบนาทีเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะสำหรับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคและบุคคลทั่วไป โดยสามารถฝากผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile Plus นะครับสูงสุดเนี่ยไม่เกินครั้งละยี่สิบล้านบาทแต่ไม่เกิน รายละวันละหนึ่งร้อยล้านบาทต่อหนึ่งรายนะครับหรือจะฝากที่เคาน์เตอร์ของธกสทุกสาขาก็ได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน วันละสี่ร้อยล้านบาทต่อหนึ่งรายนะครับแล้วก็พิเศษครับสำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคที่ใช้งานแอปพลิเคชัน A-Mobile Plus นะครับสามารถที่จะใช้ สิทธิ์ผ่านระบบการจอง ใช้สิทธิ์การจองผ่านระบบบนสลากบนแอปพลิเคชันได้ตั้งแต่บัดนี้ต้นไปนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขนะครับผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานกองทุนสวัสดิการการท่าเรือนะครับแล้วก็ผู้แทนพนักงานการท่าเรือได้รับมอบกรมธรรม์ประกันชีวิตจากกลุ่มบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับโดยมีคุณปรางมาศเทียนธนูรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มลูกค้าฐานรากและสนับสนุนนโยบายรัฐซึ่ง กรมธรรม์ดังกล่าวนี่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พนักงานมีหลักประกันที่มั่นคงนะครับป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นหลักประกันทั้งต่อตนเองและก็ครอบครัวด้วยนะครับทำให้พนักงานเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นลดความกังวลใจพร้อมกับรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับส่งผลให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเรื่องราวของสินเชื่อเช่าซื้อ มีผลบวกแก่ผู้บริโภคและภาคธุรกิจอย่างไรพูดคุยกับคุณศรัณย์ทองธรรมชาตินะครับประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณศรัณย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ครับสินเชื่อเช่าซื้อณวันนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณศรัณย์ฮะ
ครับ เอ่อเราอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยสถานการณ์ภาพรวมยอดขายรถยนต์ก่อนนะครับในช่วงในช่วงย้อนหลังมาที่ผ่านมาในปี
ฮะฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
เดี๋ยวนะครับประทานโทษอันนี้คือเฉพาะรถยนต์อย่างเดียวหรือว่ารวมรถทุกประเภทเลยครับ
คือคือในปี อ่ารถทุกประเภทเลยครับ
อ่าทุกประเภทเลยครับเชิญต่อฮะเชิญต่อ
ครับผมครับก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยภาพรวมนะครับ เรามาดูสถานการณ์เนี่ย ถือว่าการฟื้นตัวอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
จากปัจจัยบวกเรื่องมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ ที่มีการผ่อนคลายนะครับ การควบคุมการแพร่ระบาดนะครับทำให้เริ่มมีการทยอยฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวนะครับจาก
ครับ
จากจากการเปิดประเทศนะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนช่วยทำให้เศรษฐกิจกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อืม
เอ่อมันก็จะสะท้อนมายังตลาดรถยนต์ด้วยนะครับ ก็คือโดยโดยยอดขายรวมเนี่ยถ้าเราดูนะครับ เราพบว่าในปี หกสี่ นะครับยอดขายจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น คันนะครับ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ยอดขายอยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น คันนะครับ
อืม
โดยในปีนี้นะครับ ยอดขายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยอดขายภายในประเทศนะครับเอ่อเราคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน คันนะครับ
ขึ้นมาอีกห้าหมื่นอืม
ถ้าดูแล้วเนี่ย ครับมันก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์อันนี้คือประมาณการนะครับใน
ครับ ห้าห้า
หกหกนะครับ เอ่อทีนี้เนี่ยนะครับเอ่อ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปีนี้นะครับ เราพบว่ามียอดขายนะครับ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสาม คันนะครับ อันนี้เราพบว่ามันลดลงประมาณ หกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ปี หกห้า นะครับ อันนี้มันก็จะสะท้อนได้ว่าในครึ่งปีแรกนะครับเอ่ออาจจะยังไม่ดีเป็นเป็นไปตามคาดเอาไว้ของปีนี้นะครับ
อืม
ทีนี้เราลองมาดูนะผลที่มันสะท้อนกลับมานะครับเช่นกันครับ เรื่องการเติบโตของสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับ มันก็ชะลอตามไปด้วยนะครับ
ครับ
เนื่องมาจากเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับ ยังไม่ฟื้นนะครับ ที่เป็นไปที่จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ในการเปิดประเทศนะครับ แม้นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็อาจจะมีปัจจัยลบนะครับ ที่ยังอาจส่งผลกระทบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนี้ภาคครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงนะครับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาวะเงินเฟ้อที่ยังทรงตัวในระดับที่สูง
อืม
นะครับ ซึ่งก็อาจจะ มีผลกระทบจากเรื่องของการที่เรื่องเอ่อเรื่องของลูกค้าที่ทยอยครบกำหนดพักชำระหนี้นะครับ ซึ่งทยอยครบกำหนดพักชำระหนี้มาแล้วตั้งแต่ช่วงต้นปี นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเข้าเข้าใจว่ามันก็จะทำให้เกิดเกิดปัญหาเรื่องการชำระหนี้ความสามารถในการชำระหนี้ของของลูกค้านะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกหนี้ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งพอความชำเอ่อเอ่อความสามารถในการชำระหนี้ไม่มีแล้วเนี่ยมันก็ยังบวกกับภาระหนี้เดิมที่เดิมที่มีอยู่นะครับ อันนี้มันก็ต้องส่งผลต่อเรื่องของ เอ็น พี แอล นะครับที่ยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการปฏิเสธสินเชื่อบ้างนะครับสำหรับลูกค้ารายใหม่
ฮะ
นะครับ อันนี้คือคือภาพของของการเติบโตของสินเชื่อเช่าซื้อล่าสุดครับ
อืมครับอันนี้เป็นเป็นเอ๊ะผมจำไม่ได้คุณศรัณย์ขอเป็นความรู้นิดหนึ่งว่าเอ่อเป็นเงื่อนไขใหม่หรือว่ากติกาใหม่หรือยังฮะ
เอ่อหมายถึงเงื่อนไขกติกาใหม่ตรงไหนครับโทษทีครับ
หมายถึงว่าเดิมเอ่อหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการที่จะชำระสินเอ่อชำระเงินงวดอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์เดิมครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยมันมันมีนโยบายพักชำระหนี้จากธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
หลักเกณฑ์เดิมนะฮะอืม อ๋อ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 
ในปีที่แล้วครับพอดีว่ามันเหมือนกับว่าหลักเกณฑ์เอ่อหมายถึงว่าเอ่อมันครบกำหนดไปแล้วนะครับก็เลยทยอยลูกค้าอาจจะยังไม่กลับมาครับพอพักชำระหนี้พ้นไปแล้วครับ
ฮะฮะฮะครับ อ๋อ ครับ
ครับ
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยเอ่อเงื่อนไขหรือว่าคนที่เข้าสู่สิเอ่อระบบการเช่าซื้อใหม่เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันต้องเข้มงวดมากขึ้นหรือเปล่าคุณศรัณย์ฮะ
อืมครับผมผมเข้าใจว่านะครับมันเอ่อแน่นอนครับเนื่องจากว่ากำลังความสามารถของของของลูกหนี้นะครับเอ่ออาจจะน้อยลงบวกกับภาระหนี้เดิมที่มีอยู่แล้วครับ
ครับครับ ครับ
อันนี้เข้าใจว่าทางทางสถาบันนะครับเอ่อผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์อาจจะต้องมีความเข้มงวดมากขึ้น
อืม
นะครับแต่เข้าใจว่าก็อาจจะมีการจัดโปรโมชั่นโปรแกรมสินเชื่อต่างๆเพื่อดึงกลุ่มลูกค้าที่อาจจะยังพอมีกำลังความสามารถเข้ามาผ่อนชำระ
ครับ
เข้ามาเป็นลูกค้าขึ้นนะครับผมคิดว่าก็อาจจะมีมาตรการตรงนี้ของแต่ละสถาบันครับ
อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้บริโภคเองต้องการที่จะเข้าสู่ระบบสินเชื่อเช่าซื้อเนี่ยจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงบ้างไหมฮะ
เอ่อผมคิดว่านะครับเอ่อ คือหลักเกณฑ์นะครับมันมันผมเข้าเข้าใจว่าแต่ละสถาบันการมีหลักเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะปกติ
การเตรียมตัว เหมือนไม่เหมือนเอ่ออาจจะอาจจะใกล้เคียงกันครับอาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวแต่ใช่ครับใช่ครับ
คล้ายๆกัน อ๋อใกล้เคียงกันอืม ครับอาจจะต่อเลยฮะจะต่อเลยฮะ
ครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าเอ่อแต่ละแต่ละแห่งแต่ละสถาบันการเงินน่าน่าจะอาจจะจัดแคมเปญหรือโปรโมชั่นในช่วงปลายปีครับ
อืม
เพื่อกระตุ้นเพื่อกระตุ้นก็เรียกว่าเอ่อเอ่อลูกค้านะครับที่กำลังความสามารถเข้ามานะครับหรือว่าอาจจะเป็นเช่นช่วงของงานเอ่อมอเตอร์โชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ มอเตอร์โชว์อืม
ใช่ใช่ครับอันนี้ปกติแล้วก็สามารถดึงลูกค้าจำนวนมากกลับเข้ามาครับ
ครับก็แสดงว่าทางบริษัทเช่าซื้ออ่าเช่าซื้อกับทางเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ต้องคุยกันเนี่ยฮะ
ครับก็ก็อาจจะต้องคุยด้วยกันครับเพื่อเพื่อจัดโปรโมชั่นจะเป็นแคมเปญร่วมครับ
ครับเอ่อทีนี้ดูแล้วเนี่ยธุรกิจเช่าซื้อเนี่ยนะครับเอ่ออัตราการเจริญเติบโตมันจะไปที่รถยนต์เป็นหลักหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์หรือปิกอัพฮะ
เออผมเข้าใจว่าน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็น น่าจะเป็นรถยนต์นะครับ
รถยนต์ใช่ไหมฮะอันนี้รวมปิกอัพด้วย
รวมด้วยครับรถยนต์นี่หมายถึงรวมถึงปิกอัพด้วยครับ
อ๋อครับครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องให้ท่านผู้ฟังเข้าใจว่าเวลาถ้าบอกว่าปิกอัพไปด้วยเนี่ยมันจะหมายถึงเอาไปทำธุรกิจเอาไปทำนู่นทำนี่นะฮะทำนองนั้น
อ๋อครับครับ คิดว่าคิดว่าปลายปีปลายปีนะครับกลางตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปถึงปลายปีน่าจะน่าน่าจะมีคือผมเข้าใจว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นถ้าเราได้รัฐบาลใหม่
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วว่าผมเชื่อว่ารัฐบาลใหม่น่าจะมี มาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะครับก็อาจจะเรียกความเชื่อมั่นนะครับของผู้บริโภคกลับมาได้
ครับ
เพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะทำให้ดึงกลุ่มลูกค้าจำนวนหนึ่งที่มีกำลังความสามารถอยู่แล้วที่อาจจะไม่ไม่มั่นใจในตอนแรกอาจจะกลับเข้ามาครับ
ครับครับส่วนส่วนเอ่อคนที่อยู่ในภาคท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้จะมีผลไหมฮะ
ครับ ภาคท่องเที่ยวนี่ผมว่าน่าจะเป็นเชิงบวกอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามา
อืม
เพิ่มมากขึ้นนะครับเยอะมากขึ้นแล้วก็ผมผมเชื่อว่าช่วงปลายปีครับปกติแล้วน่าจะเป็น
ครับ
seasonal ของการท่องเที่ยวครับผมว่าต่างชาติเนี่ยน่าจะเข้ามาเที่ยวเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่าในใน sector ของภาคท่องเที่ยวนี่น่าจะเป็นบวกอยู่แล้วครับน่าจะ
อ๋อครับ
ครับใช่ครับ
ครับแล้วมันจะมีผลตามมาอีกหลาย sector นะฮะ
ด้วยครับผมว่าด้วยครับเพราะว่ามันมีผลครับเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายครับน่าจะมีผลในเชิงบวกครับครับ
ด้วยอืมครับ อืมครับ ส่วนส่วนความต่างตอนนี้ความต่างระหว่างเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะเอ่อรถยนต์ใหม่กับรถยนต์ที่เป็นมือสองเนี่ยสัดส่วนของราคาความต่างของราคาตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าครับ
อืม เรื่องเรื่องราคาใช่ไหมที่จะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ
มันหมายถึงว่าถ้าถ้ามีการยึดรถมากขึ้นอะไรภาษาชาวบ้านเนี่ยนะฮะง่ายๆเนี่ยมันจะส่งผลไหมฮะโดยหลักการเอาโดยหลักการนะคุณสรัน
โดยโดยโดยหลักการอาจจะส่งผลบ้างครับมันเหมือนกับ
อ๋อ
supply used car เข้ามาเยอะรถยนต์ใช้แล้วใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีผลทำให้ราคาตกลงไปบ้าง
ฮะฮะ ครับ
ครับแต่ผมว่าอาจจะไม่มาก
ไม่มากอืมครับเพราะว่าคนที่ต้องการจะซื้อรถมือสองในราคาไม่แพงก็มีอยู่ในตลาด
ครับ ครับ ใช่ก็ยังมีอยู่ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> มันก็จะ balance กันอยู่อย่างนี้แหละฮะสรุปแล้ว
ใช่ครับครับ
ครับแต่โดยหลักเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นรถยนต์มือหนึ่งหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์รถปิกอัพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอ่อถ้าเป็นมือหนึ่งอัตราดอกเบี้ยมันจะถูกกว่ามือสองถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ รถยนต์ใหม่จะอัตราดอกเบี้ยถูกกว่าครับ
ครับครับอันนี้ด้วยเหตุผลอะไรครับรถยนต์ใหม่หรือเปล่าหรือว่าไง
อ๋อก็คือรถเนื่องจากว่าเนื่องจากว่ารถรถคือพูดง่ายมูลค่ารถนะครับมันมันราคามันยังเขาเรียกอะไรฮะมันยังสูงอยู่ครับใช่ครับครับ
อ๋อ มันจะสูงอยู่ อืม ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เอ่อดอกเบี้ยมันก็จะน้อยลงไปตามมูลค่าของมันโดยโดยธรรมชาตินะฮะอันนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเรื่องปกติครับอัตราดอกเบี้ยรถยนต์ใหม่จะถูกกว่าอยู่แล้วครับ
อืม อ๋อครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปีนี้ตอนนี้เดือนมิถุนายนก็มาครึ่งปีแล้วเนี่ยคุณก็เอ่อคุณสรันก็คาดการณ์ว่าน่าจะเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะจากนี้ไป
อ่าอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ
ค่อยเป็นค่อยไปทำไมใช้คำนั้นล่ะครับเพราะอะไรครับ
ครับ เอ่อผมว่าต้องต้องดูอย่างนี้ผมว่าจะว่าต้องดูเรื่องของการเอ่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่ด้วยครับ
ครับ
ครับแล้วก็มาตรการของกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่
ครับ
นะครับผมว่ามันมีส่วนช่วยอย่างมากครับแล้วก็ประกอบกับปลายปีนะครับน่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
seasonal การท่องเที่ยวครับ
อ๋อสองอย่าง
ต่างชาติต่างชาติเข้ามาเยอะครับผมว่าช่วยได้เยอะครับครับ
อ๋อฮะ อ่าครับแต่เนื่องจากว่าเอ่อทุกวันนี้เนี่ยเรามีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับรถยนต์นี่เยอะนะฮะคุณสรัน
เอ่อ
ทั้งไลน์ทั้งอะไรต่อมีอะไรสารพัดอย่าง
ถูกครับถูกครับครับใช่ใช่ครับครับ
มันก็เลยมีความต้องการเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะตรงนี้
ต้องครับ เอ่อผมผมผมเข้าใจว่าเวลามันโตมันก็โตตามกันนะครับ
อืม
ครับเมื่อเมื่อรถยนต์ขายได้นะครับ
ครับ
ธุรกิจอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับมันก็จะมันก็จะผันแปรตามไปด้วยนะครับ
อืม
ผมว่าภาพรวมปลายปีน่าจะเป็นบวกนะ
น่าจะเป็นบวกอืม
ครับ
ครับอ่ะส่วนคนที่เอ่อยังไม่มีความพร้อมที่จะเข้าไปเข้าสู่ระบบการเช่าซื้อเนี่ย
ใช่
มีคำแนะนำไหมครับว่าคุณจะต้องปรับเนื้อปรับตัวยังไงครับคุณศรัณย์ครับ
อืมผมว่า มัน คือ หรือหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยผมผมผมคาดผมเชื่อว่าน่าจะน่าจะถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของรถยนต์มือสอง
มือสองอืม
นะครับ ใช่ใช่ผมว่ามองว่าราคาก็อาจจะถูกหน่อยนะครับกำลังความสามารถก็อาจจะมีเพราะว่าผมเข้าใจว่า สถาบันการเงินเนี่ยก็จะดูความสามารถในการชำระค่างวดของลูกค้าครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นลูกค้าอาจจะต้องดูตามความเหมาะสมประเภทรถนะครับให้เหมาะกับตัวเองครับ
ฮะ หมายถึงว่าดูให้เหมาะสมด้วยไม่ใช่ว่าจะเอามือหนึ่งอย่างเดียวเลยไม่จำเป็นเสมอไป
ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นนะครับประมาณนั้นครับ
ครับ ครับส่วนเรื่องของ
ครับก็น่าจะช่วยได้ครับ
ฮะเรื่องของกฎหมายควบคุมธุรกิจนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อพรดใช่ไหมครับตัวพระราชพระราชกฤษฎีกานะครับอันนี้เขาเรียกกันว่าพระราชกฤษฎีกากำกับดูแลธุรกิจการให้เช่าซื้อนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ กฤษฎีกาอืม ฮะฮะฮะ
และการให้เช่าแบบลีสซิ่งนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับปัจจุบันนะครับมีก็มีความคืบหน้ามากนะครับก็คือ ถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับร่างร่างพรดนะอยู่ที่ การพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่ผมจะถามคือตัวนี้แหละคุณศรัณย์ใช่แล้ว
ช่วงนี้นะครับ
<laughs> จะไม่เรียกไม่ถูกแล้วไงต่อเชิญนะเชิญนะ
ครับครับ อ๋อ ครับครับอันนี้จริงๆแล้วมีชื่อมีชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งนะเขาเรียกกันว่า
ครับ
Market Conduct ครับ
อ่า ใช่ใช่
ครับ Market Conduct ใช่ครับก็อันนี้เป็นเป็นไทม์ไลน์ที่โดยประมาณการนะครับเป็นเป็น
ใช่ ครับ
tentative timeline นะครับก็คาดว่าคาดว่านะครับหนึ่งสิงหานี้น่าจะประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาได้
อ่า ติดตามกันนะครับเอาละ
นะครับ ครับโดยประมาณนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ได้ครับ ครับ
<laughs> แล้วหลังจากนั้นนะครับประมาณเก้าสิบวันนะครับ
ฮะ
ก็ตามมติครม.นะครับผมอาจเป็นครม.ชุดใหม่นะครับก็
ครับ ปลายปีฮะ
ใช่ใช่ครับก็
อืม
น่าจะประกาศได้ประมาณหนึ่งพฤศจิกายนนะครับโดยโดยประมาณการนะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับแต่ยังไงก็ตามผม
ครับ
ดูแล้วเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ เราก็มีการพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมร่วมกันนะครับ
ครับ
ในนามของสมาคมเช่าซื้อนะครับ เราก็มีพูดคุยกันหลายเรื่องครับก็ เอ่อ mood and tone ก็ดีครับก็คือเป็นในทิศทางที่ดีครับก็คือทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็
อืม
ช่วยเข้ามาดูแลว่าโอเค อาจจะต้องมีการปรับตัวซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็
ครับ
ยังอนุญาตให้คือ นอนแบงก์ต่างๆครับก็ต้องมาแสดงตนนะครับ
อืม
หลังแม้ว่าประกาศไปแล้วครับก็ยังสามารถมาแสดงตนได้นะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่ามันก็จะมี
ฮะ
สถาบันการเงินท้องถิ่นจำนวนมาก
ครับ
ครับที่ทำธุรกิจเช่าซื้อนะครับ
ครับได้ครับเดี๋ยวความคืบหน้ามาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณนะครับคุณศรัณย์ครับ
ได้ครับ ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ครับเอาละครับนี่เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับผมปิดท้ายนิดนึงนายรักบรกิจโภคาธรนะครับกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นะครับได้รับรางวัลสุดยอดผู้บริหารองค์กร Thailand Top ซี อี โอ of the Year สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วนะครับโดยได้รับรางวัลประเภทรัฐวิสาหกิจจากนายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีซึ่งเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติผู้บริหารสูงสุดขององค์กรชั้นนำที่มีผลงานในการขับเคลื่อนความสำเร็จขององค์กรเป็นที่ประจักษ์และก็โดดเด่นท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับโดยมีเกณฑ์การพิจารณารางวัลจากกลยุทธ์ทางธุรกิจเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับทักษะการบริหารที่เป็นเลิศผลการดำเนินงานขององค์กรนวัตกรรมที่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมและสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าและ Stakeholder ในงาน Thailand Top ซี อี โอ of the Year สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นโดยนิตยสาร Business Plus ร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมเฉลยคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อเคหะบ้านหลังแรกของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับหมดเขตที่จะต้องอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาเมื่อไหร่คำตอบคือวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาไปก่อนครับวันนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ